เนี่ยรถเก๋งมาแล้ว
ต้องต้องให้ต้องให้อะไรให้รถกระบะหรือรถเก๋งออก
เก๋งอะน่าจะพ้นนะแต่กระบะที่จอดอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
ไม่ตอนที่ที่ไอหัวลากมันมา
นู่นกระบะไปมันตีไฟเลี้ยวไป
ไปแล้วใช่ไหมอันนี้อันนี้ใช่ไหม
หน้า คันนู้นแหละ
อ่าไปแล้วนะไปแล้วนะ
นี่รถรถเก๋งคันนี้ก็จะออกไป
อ่าอ่าอ่า
ปึ๊บนี่สิบรถพ่วงมา
มา
เนี่
เบรก
แล้วมาแล้วอ๋อ
ยคันเนี้ยคันเนี้ยเนี่ย
มันจะ
เออโอเค
เขา
ชนกระบะนู่นนะ
โอเค
ใช่มันจะชนมันเลยหักหลบ
เออเออ แสดงว่าไอ้โชเฟอร์ให้การมั่วแล้วขออีกรอบดิอีกรอบดิ
อีกรอบอีกรอบ
อีกรอบดิ
อยู่นี่ใช่ไหม รถเก๋งออกมาผมผมก็หักออกไปนู่นเลยนะ
อ๋อ
หักออกไปอ่ะหักออกไปพ้นน่ะ
เอายายยายขึ้นรถก่อนยาย
ไม่เป็นไรมีอะไรมีอะไร
อ๋อรถรถเก๋งปาดหน้าครับรถเก๋งปาดหน้าแล้วก็มีรถกระบะคันหนึ่งมันมันออกมาสงสัยสงสัยมันจะกลับรถ
อ่า
พอรถผมลงแล้วมันก็ไปเลย
ไปแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ ก็ผมเบรกอ่ะ
โอเค
ผมเบรกครับ
สุด
ถ้าถ้าผมไม่เบรกก็รถสองฝั่งเนี่ยอยู่อยู่อยู่ไอ้ที่ตอนตอนที่รถสองคันนั้นออกมาน่ะเละ
อ่า
ผมบอกก็เรียบร้อยเลย
ก็เลยเบรกก็เลยทำให้ของพลิก
ทำให้มันทำให้มันพลิก
อ่าครับแล้วรถสองคันนี้ไปไหนฮะสองคันที่ตัด
คันรถเก๋งคันนึงก็ไปเลยล่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ทันได้ดูเพราะว่าผมก็ระวังแต่ทางขวามือที่ผมจะออกหลบหลบรถคันนั้นอยู่ใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่ได้ดูแล้วมันดูดูดูเหตุการณ์ไม่ทัน
ครับ
พอดีตอนตอนนั้นนะผมไปยืนอยู่หน้าบิ๊กซี
อ่าฮะ
แล้วก็มีรถเก๋งคันหนึ่งพอเขาซื้อของเสร็จเขาก็เอาหัวออก คันนี้มาตรงเขาก็เบรกมาจากนู่นแหละ
อ่า
แล้วเขาก็มาฟั่มใส่นี่แหละครับ
ครับแล้วก่อนหน้านั้นคือมีอุบัติเหตุอะไรก่อน
อ๋อมีผมผมก็ทำท่ามาชะลอเข้าบิ๊กซีมีมอเตอร์ไซค์ตามตูดผมมา แล้วเขาแตะเบรกหน้า
ครับ
โดยที่ยังไม่ได้โดนกันหรอกแล้วเขาก็ล้มแล้วผมก็ถึงลงไปดูนี่แหละครับ
ครับ อ่าฮะพออีกนานไหมกว่าจะ
สิบนาทีแล้วครับ หลังจากนั้นก็ รถหัวลากกับรถเก๋งเขาก็ถึงมา
ล้มอ่า
ใช่ครับ
ครับผม